สวัสดีครับอ่า วันนี้นะครับเรามาอยู่กับตัวใหม่ตัวที่ทุกท่านรอคอยที่ทุกคนเฝ้าจับตามองอยู่ในขณะนี้ ตัวเรือธงตัวท็อปของปี สองพันยี่สิบสอง เรากำลังอยู่กับรุ่น U แปด H นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบสอง ที่กำลังมาใหม่สดๆร้อนๆพร้อมกับฟังก์ชัน ลูกเล่นเทพๆสเปคภาพเทพๆที่ทุกคนรอคอยและรอซื้อกันอยู่วันนี้นะครับผมมารีวิวเรียกน้ำจิ้มย่อยๆให้เลยนะครับกับรุ่นนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนเผื่อลูกค้าพี่ๆบางท่านที่เป็นลูกค้าใหม่ของแบรนด์ Hisense ผมนะครับตัวนี้จะเป็นตัว ULED ที วี นะครับหรือที่เราเรียกกันติดปากกันว่า ULED ULED นั่นเอง ULED คืออะไรนะครับ ULED เนี่ยครับจะเป็นชื่อทางการตลาดที่ทาง Hisense เราตั้งขึ้นสำหรับจอที่ใช้หลอดภาพระดับท็อประดับเทพนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Ultimate Light Emitting Diode นะครับหรือ Ultra Light Emitting Diode นั่นเองก็คืออันเดียวกันตัว ULED ตัวหลอดภาพตัวนี้มันจะต่างและพิเศษกว่า แอล อี ดี ทั่วไปอย่างไร มันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ตัว แอล อี ดี ทั่วไปเนี่ยจะมีการวางหลอดสองแบบใหญ่ๆด้วยกันหลักๆเลยก็คือการวางด้านข้าง ก็คือซ้ายขวาบนล่าง หรือบางบางแบรนด์ก็วางซ้ายขวา หรืออีกแบบหนึ่งคือวางด้านหลังที่เราเรียกกันว่า Full Array มั่ง Direct มั่งก็คือวาง ด้านหลัง ตัวนี้นะครับใช้การวางหลอดเป็นแบบ Full Array Dimming ซึ่ง แอล อี ดี ทั่วไปเนี่ยหลอดภาพจะทำได้ลูกเล่นหลอดเนี่ยทำได้แค่ว่าเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดก็คือปิดเปิดควบคุมความมืดความสว่างแบบนั้นแต่ ULED ที่มันพิเศษกว่า แอล อี ดี คือตัวหลอด แอล อี ดี ข้างหลัง backlight ข้างหลังเนี่ยมันสามารถทำการหรี่แสงได้หรี่แสง ชนิดละเอียดเป็นระดับเปอร์เซ็นต์เลยโดยไล่สเกลตั้งแต่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไปจนถึง หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้านึกภาพเวลาหลอดภาพที่เป็นระแบบอัจฉริยะเคยไปนอนตามโรงแรมไหมครับ ที่เวลาเราบิดหมุนไปนะครับ หมุนไปขวาสุดความสว่างมันก็จะค่อยๆไล่สเกลความสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ หรือถ้าเราบิดซ้ายมาความสว่างก็ค่อยๆลดลงไปอ่ะตัวเนี้ย หลอด ULED ทำงานคล้ายๆกันทำให้มิติภาพในฉากนั้นๆ มีประสิทธิภาพดีมากกว่าตัว แอล อี ดี ทั่วไปนั่นเอง นั่นหมายความว่าโซนตรงนี้ต้องการความมืด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณคุ้นไหมฮะ <laughs> โซนตรงนี้ต้องการความมืด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โซนตรงนี้ต้องการความสว่าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า นี่คือความเจ๋งอย่างที่หนึ่งของเขาแล้วนะฮะ อ่า อันนี้คือเข้าใจง่ายๆเลย สำหรับลูกค้าที่ไม่เข้าใจในเรื่องของ แอล อี ดี กับ ULED ต่างกันยังไง ความพิเศษอย่างที่สองครับ ตัวนี้ปีนี้นะครับ เรามากับ Full เอช ดี และ Ultra เอช ดี ที วี หรือ สี่ เค สแกนภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อ หนึ่ง วินะครับ คำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ บางคนเนี่ยก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร คำว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ คือการที่จอเนี่ยจะสแกนภาพต่อเนื่องไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมภาพใน หนึ่ง วินาที จะมีภาพวิ่งไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ทำให้ภาพเนี่ย มีการอัตราการไหลลื่นลื่นไหล ไม่กระตุกไม่ติดขัดไม่ขัดสายตา เวลาการแพลนกล้องจากซ้ายไปขวาก็จะ smooth ไปเลย ไม่ใช่เป็นตึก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  ยกตัวอย่างคือ action ดูหนังเวลารถวิ่งก็จะไม่เห็นภาพกระตุก หรือดูฟุตบอลก็จะไม่เห็นเป็นเงาซ้อนๆกันหลายลูกก็จะเห็นเป็นลูกเดียว smooth ไปเลยนะครับ ตัวนี้มากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมเฮิร์ตซ์เลย และที่สำคัญตัวนี้ใช้เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเลยที่กำลังฮิตตอนนี้ก็คือ mini แอล อี ดี mini เลย ยิ่งเล็กยิ่งดี mini แอล อี ดี ก็คือหลอด แอล อี ดี เล็กลงกว่าเดิม เล็กลงเป็นระดับหลายไมครอนเลย มันจะทำให้การวางหลอดถี่ขึ้น การวางหลอดหลอดวางหลอด แอล อี ดี ได้มากขึ้น ฉะนั้นการทำงานของแสงและสีจะเป็นไปละเอียดขึ้นมากขึ้น สวยขึ้นสดขึ้นนั่นเองนะครับ สามารถทำความสว่างได้สูงสุดถึง หนึ่งพัน นิตบวกๆเลยนะครับ ตัวนี้ทำให้ยิ่งสว่างมากเท่าไหร่ สีสันต่างๆออกมายิ่งสดยิ่งใสมากขึ้น ตัวนี้นะครับ ตอนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนๆเนี้ยทีวีที่ดีที่สุดจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน คือทีวีที่ทำความมืดได้ดีที่สุด บางแบรนด์ทำความมืดได้ดีที่สุดคือดำเลย หรือบางแบรนด์ทำความสว่างได้มากที่สุดทำให้ข้อดีคือสีออกมาสดที่สุด ตอนก่อนหน้านี้จะมีสองค่าย ที่ชิงความเป็นหนึ่งในเรื่องทีวีอยู่ก็คือในเรื่องของความสว่างและทำให้สีออกมาสดกับเรื่องทำความมืด ข้อดีคืออันนั้นได้เรื่องความชัด อีกแบรนด์หนึ่งทำความสว่างทำความสว่างได้มากสุดได้เรื่องของความสดของสี แต่ตัวนี้มันได้ทั้งเรื่องความมืดและความสว่างทำให้ความชัดก็มาความสดก็มาตัวนี้ ตอบโจทย์ผู้บริโภคหลาย ๆ ท่านที่กำลังมองหาทีวีระดับเกือบจะ perfect เลยผมจะไม่บอกว่า perfect นะเพราะของบนโลกไม่มีอะไรที่ perfect นะครับ แต่ตัวนี้ผมใช้คำว่าใกล้เคียงกับคำว่า perfect ที่สุด เพราะได้ทั้งความชัดและความสดของสีนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังได้รับรางวัลที่เป็นระดับ Premium Ultra เอช ดี ที วี ที่ไม่ได้ทุกแบรนด์นะครับ มีบางแบรนด์เท่านั้นที่จะผ่านมาตรฐานตัวนี้ที่เป็นมาตรฐานคนยอมรับทั่วโลกเลยคือ Premium Ultra เอช ดี ที วี นั่นเอง ข้อดีของเขามีเยอะมากเลย แล้วเขาก็ยังไม่ใช่ว่าได้หน้าลืมหลังนะ เขาก็ยังไม่ลืมที่จะเอา Quantum Dot Color เข้ามา Quantum Dot Color ก็จะเป็นตัวเป็นตัวแผ่นฟิล์มนะครับ ที่ทำการ boost สีให้สีเนี่ยมีมิติในเรื่องของความสว่างมีพูดง่ายๆ คือให้อุณหภูมิสีนั่นเอง จากที่แดงเนี่ยไม่ใช่แดงทั่วไปก็จะมีแดงแบบแดงออกแดงส้ม แดงร้อนแรง แดงเย็นตา แดงสว่างไสวแดงสดสดวิบวับฟุ้งฟิ้ง ตัว Quantum Dot Color ก็จะทำหน้าที่นี้ทำให้ภาพต่างๆ ที่ท่านดูไม่ว่าจะไปต่อเกม PlayStation Xbox Nintendo Switch หรือดูหนังในคอนเทนต์ดังๆ อย่าง Prime Video Disney Plus Hotstar Netflix พวกนี้ให้ภาพที่เป็นมิติสมจริง สมจังและสวยมากนะครับ เพราะเขาจะทำงานควบคู่กับตัว Dolby Vision ที่เป็นตัวในการสแกนภาพในฉากความมืดและความสว่างให้มีมิติภาพดีขึ้นนั่นเอง และก็ยังไม่ทิ้งมาตรฐานเสียงเดิมที่เป็นระบบ Dolby Atmos นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดเสียงโชว์ให้ลูกค้านิดนึง นี่ฮะ Dolby Atmos ตัวนี้ ปีใหม่นี้ใส่เข้ามาในตัวนี้เลยอ่าสมเสียงสมจริงมากครับอ่าตัวเนี้ยตัว Dolby Atmos ตัวเนี้ยนะครับ ตัวเนี้ยจะทำสร้างมิติเสียงโดยออกจากลำโพงด้านหน้า ที่เป็นแบรนด์ เจ บี แอล ซาวเสียงให้เราเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ทำได้เลย ค่อนข้างครบเลย และยังมี เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง มาให้ถึง สอง ช่องนะครับ ตัวนี้ด้านหลังรุ่นนี้ตัว U8H มี เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ ช่องในลายที่ หนึ่ง และลายที่ สอง แล้ว support สี่ เค หกสิบ เฮิรตซ์ในช่องที่ สาม และ สี่ support สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มีให้ถึง สองจุดหนึ่ง มาให้ถึง สอง ช่องจุใจเลย ถอดรหัสเสียงเป็น eARC ให้ได้ด้วย แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างตัวนี้จะค่อนข้างบาง บางกว่าเดิม แต่มากับความแข็งแรงก็คือ มีแผ่นที่เป็นโลหะ ขาตั้งแผ่นโลหะไว้ด้านหน้าจะไม่มีแบบด้านข้างยาวๆอีกแล้วทำให้ลูกค้าสามารถตั้งเครื่องเสียงตั้งอุปกรณ์ด้านหน้าได้เลย โดยไม่ต้องเกะกะกับเรื่องขาทีวีอีกต่อไป ด้านหลังก็จะเพิ่มในจุด spot ของเสียงทำให้เสียงดังกว่าเดิม เพราะว่าข้างหลังมีลำโพง tweeter และซับวูเฟอร์อยู่ด้านหลังด้วยนะครับ แล้วก็มีช่องระบายความร้อนกับช่องปล่อยเสียงอยู่ด้านนี้นะครับ อยู่บนทีวีนี้ให้เสียงมิติที่เป็นระบบ front surround ยิงออกมาจากด้านบนโดยตรง เวลาเราดูระบบเสียง Dolby Atmos ได้สมจริงมากขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกครับ รุ่นนี้ปีนี้นะครับยังมีแค่ สอง ไซส์เช่นเคยก็คือ ห้าสิบห้า แล้วก็ หกสิบห้า นิ้วเหมือนเคย ส่วนราคาเนี่ยยังไม่คลอดจริงๆ เดี๋ยวเราจะมีประกาศในเพจ Facebook Hisense Thailand อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ผมบอกให้เลยว่าตัวนี้คือตัวจบของจริง ซื้อแล้วจบครบทุกอย่างสเปคเดียวกับเมืองนอก ไม่มีอะไรตกหล่นแม้แต่นิดเดียว และฟีเจอร์นะครับก็ยังมากับ VIDAA เวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่ทำมาสวยน่าใช้กว่าเดิมนะครับ น่าใช้ยังไงนะครับ ตอนนี้ VIDAA สาม VIDAA U About เนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นผูกไว้กับ Gmail ของเรา ซึ่งเวลามีข่าวสารต่างๆ หรือลูกเล่นอะไรเนี่ยก็จะทำงานได้ง่ายขึ้น อย่างหน้าฟีเจอร์เมนูเนี่ยก็จะทำงานเข้าใจง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Netflix นะครับ Prime Video เนี่ยครับก็จะมีวิดีโอที่น่าดูให้เรา และคอนเทนต์อีกคอนเทนต์หนึ่งตัวเด็ดเลยคือ Apple tv Apple tv อันนี้ผมไม่ได้ต่อเน็ตเฉยๆ ถ้าผมต่อเน็ตปุ๊บเนี่ยข้างบนเนี่ยมันจะเป็นหนังหรือคอนเทนต์น่าสนใจของแอปนั้นๆบอกเรา พอดีผมไม่ได้ต่อเน็ตเน็ตไม่พอต้องขออภัย Apple tv ตัวนี้นะครับแอป tv Plus เนี่ยนอกเสียจากจะเป็นคอนเทนต์แอปไว้ดูหนังของ Apple tv แล้วนะครับ ลูกค้าที่ใช้เครือข่ายของ iPhone สามารถที่จะแชร์หน้าจอมือถือจากมือถือท่านขึ้นมาเล่นบนทีวีได้เลยแบบไร้สาย ฉะนั้นลูกค้าบางท่านที่ปีที่แล้วซื้อไปใช้ได้แต่รองรับแต่ระบบ Android ตัวนี้มือถือ Apple หรือ iOS ทุกวันนี้แชร์ได้แล้วฮะ ผมบอกเลยใครที่มาดูวิวรีวิวผมวันนี้นะครับ ดูดูผมถ่ายดูวันนี้รับรองว่าทุกคนต้องอยากได้ตัวนี้แน่นอน แล้วราคาผมบอกเลยว่า กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ การันตีว่าตัวนี้จะมีดิวสถานเงินในกระเป๋าท่านแน่นอน ติดตามชมได้ในเร็วๆนี้นะครับ วันนี้ผมก็ขออนุญาตจากลาไปก่อนกับตัวนี้ ขออนุญาตไปเล่นให้มันให้สมใจกับที่รอก่อนนะครับ แล้วเราพบกันใหม่อีกครั้งครับ สวัสดีครับ